ยังไงนะ
ทะเล
ท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลา
ทะเลสวยงามไม่บอกไงมีทะเลด้วย
ก็ใช่ไงคะ
เอา
ไม่มีทะเลแล้วเขาจะจับกุ้งหอยปูปลาได้ไง
เอาแล้ว
มีเรือ
ที่ขาย โอ้ต้องเดินเข้าไปเหรอ
ใช
เรือสุนัขข่องเด็ก
เราจะต้องจอดรถก่อนแล้วเราค่อยเดินได้ โอ้ยสวยจังเลยเพื่อนๆทะเล
ด้วย
ทะเล ทะเล ทะเล
อย่าว่ายน้ำจริงๆเลย
นานาลงไปเลยละกัน โอ้
ใสมาก
โอ้กินอาหารทะเล กินปลา มาว่าเด็กๆไม่โอเคแน่เลยพ่อ
ก็ต้องหัดสิมาม้า จะได้รู้ว่า
มีนก ด้วยอ่ะ แต่หนูไม่กิน
ป้าลืมถามเขาว่ารถตู้เข้าได้ไหม
เขาก็ต้องสร้างมาเพื่อหลายหลายแบบปะ วันนั้นที่เราดูช่องพี่โมจิโกะเขาก็มาทางนี้ แต่เขาเป็นรถเก๋ง
โอ้
อู้เจอประภาของพวกเราแล้ว
ประพานัน
ประภาวลีประภาวราประภาวนานี่ชื่อของหนูมาจากตรงนี้ ประภาคาร แสงส่องสว่าง เป็นแสงส่องทางชื่อของพวกเราสามคนบ้านเรานะคะ มาจากคำว่าประภาคาร
ว่ามาตั้งมาที่นี่ก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวทุกที่ที่มีประภาคารไง
เราไปออกเลยไหม
เขาก็คือ ส่งให้ชาวประมงเห็นไฟไงลูก เวลาชาวประมงอยู่ทะเลเขาไม่เห็น
สอนทางอ่ะ
ส่องทางเป็นแสงสว่างส่องทาง
ค่ะพวกเราก็มาถึงกันแล้วค่ะพวกเราก็ไปข้างในกันเลยค่ะ เย้ แม่อันนี้เป็นลูกปลากระเบน
ปลาตัวโตโต โอ้กุ้งกุ้ง
นั่ง
กั้ง ว้าว นี่นะ เจอของชอบนี่นะยัง ของโปรดพี่นีน่าคือกุ้งค่ะ เจอกุ้งของนี้ยัง
อันนี้น่ากุ้ง
พี่เขากำลังบอกว่าอันนี้คือไข่กุ้ง ไข่กุ้ง เด็กๆเคยเห็นไข่กุ้งไหม เดี๋ยวเดินเที่ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวมาใหม่ เพิ่งมาถึงเอง อันนี้อะไร เด็กๆนี่รู้จักไหมเขียว
สาลายอยากกินกับมาม่า
ๆนี่อย่าจิ้ม
ใช่เหรอ มันคืออะไรลูก
ลองชิมไหมลองเอาไปกล่องหนึ่งนาน่าอยากกิน
เราอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดินกลับมาก็จะซื้อได้
ดูปลา
<laughs> ยืนยังไม่ทั่วเลย
นานา นาบอกเพื่อนอันนี้คืออะไรคะ
ปลาอินทรี
ปลาอะไรก็ไม่รู้ มันตัวใหญ่
ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปูปูปู
อยู่นี่
นานาบอกเพื่อนๆซินี่คือปูค่ะ
อยู่นี่แน่น
ปู ปู ข้าวหลาม ข้าวหลาม อันนี้ปูปูที่แม่ชอบ นี่ปูแกะปูแกะ
พูดอีกแล้วเหรอ
ปูแกะ กุ้งอีกแล้ว นี่ปลาทอดน้ำปลาที่นี้ชอบ นี่ชอบปลาทอดน้ำปลา อุ้ยกุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ๆ มันเยอะมากจนไม่รู้จะเอาร้านไหนค่ะเพื่อนๆ แต่นาน่าจะกินสาหร่ายใช่ไหม
ใช่
แม่ชอบอันนี้
มีฟอง
ก็ใส่ออกซิเจนให้เหมือนที่พี่อู๋ให้ไง เหมือนที่พี่อู๋ทำตู้ปลา
ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเด็กก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆ ตั้ง จับนิ้วขาดเลยนะ
พ่อเขามีน้ำจิ้มขายเอาน้ำจิ้มอย่างเดียวแล้วซื้อกุ้งอีกร้านหนึ่งไปอ่ะ หอยหวานหอยหวาน นาน่าแม่ชอบหอยอ่ะ ที่เราดูพี่อู๋เมื่อวานเนี้ยที่เขาไปเที่ยวอ่ะ โหปลาหมึก ปลาหมึกเพียบเลยอ่ะ ว้า
เยอะจัง
ว ปลาหมึกเพียบเลย ว้าว เพราะเมื่อกี้เราเจอปลาหมึกด้วย เด็กๆจิ้มอะไรเล่นอีกแล้ว
ไข่ด้วย ไข่กุ้งไข่กุ้ง ไข่กุ้ง
สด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 
บอกกินฉันสิกินฉันสิ
แม่มันคือสาหร่ายอีกแล้ว
นี่ไข่กุ้งไข่กุ้งเพื่อนๆไข่กุ้ง ว้าวกุ้งใสๆเลย นี่กุ้ง ว้าว
ไปหาฟอยไม่กระต้มมา
กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะนานาชอบเลยอ่ะใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ตัวผู้
รู้ได้ไงกุ้งตัวผู้
มันไม่มี
อะไรตัวผู้
อ๋อ
ตัวเมียกับตัวผู้
มันไม่มีไข่ก็เลยเป็นตัวผู้อ๋อคิดอย่างนี้นี่เอง
มีตั้ง200ครับ เอาตัวใหญ่นะ ลูกเยอะ
นานาทำอะไร
เพื่อนกุ้งไม่ได้ทำนี้
อ๋อกุ้งมันจะหนี
โอ้ย
อ๋อเปียกเลย
อ่ะนี่หน้าให้พี่เขา
นาน่าเล่นอะไรเอ่ยกุ้ง
ออกไปห้อง ไป
บอก กินที่สี่กินที่สี่
นี่ มา เล่นกุยซ้ำ
ไปเถอะ เด็กๆพอแล้วลูก
น้ำจิ้มน้ำนี้ น้ำจิ้ม
มีสาหร่าย
นี่
ตัวกดีนะ อย่าเล่น
เอาสาหร่ายหนึ่ง
นาน่าอันไหนลูกระวังหก
น้อยสุดอ่ะอันไหนน้อยสุด
นาน่าอยากกินสาหร่าย
ไปกันหนึ่งแล้วจะปิดแล้วนะครับ เนาะ ได้นะเสร็จ มาเดี๋ยว ไป
เดี๋ยวให้เสร็จร้านเลยเล่น
เล่นอะไรอ่ะ
นั่นไงกุ้งจะเล่นอยู่
ไม่ได้เราต้องซื้อร้านเขาเราถึงจะเล่นได้ ถ้าไม่ได้ซื้อร้านเขาเขาไม่ให้เล่นหรอก เดี๋ยวพ่อซื้อไปแล้วไงอ่ะดูเฉยๆเดี๋ยวพี่จะว่าไหมดูอีกละ <laughs> โอ้นานามีควันด้วยอ่ะอันเนี้ยมีควันด้วยเห็นไหม โอ้มีควันด้วย
มันคือควันของน้ำแข็ง
ควันของน้ำแข็งนาน่าบอกควันของน้ำแข็ง เราก็ไปดูฝั่งนู้นนะ
หัวกุ้งอ่ะ
อันนี้ปลาทู
เอาไหม
ปลาทูยังไม่ได้นึ่ง
เอาไหมล่ะ
เอาปลาทูปลาโตจัง หอยเชลล์
เออ เอาไปใส่ชีสใส่เนยย่างพ่อ
แกงลอน
คล้ายๆทอดมันไม่เก๋น่ะ
แต่ว่ามันย่าง
อุ้ยมา ป้าหอยไม่ตาย
ไม่ตายเขาเรียกหอยสอง
โอ้ยอันนี้น่ารัก โอ
มันจะหนีบนิ้วขาดปุ๊บเลยนะ
้ เขาเรียกว่าเครื่องโม่อ่างศิลา
ใช้ได้ไหม
เป็นหินอ่างนะคะ
ตรงนั้นมีแมงกะพรุนด้วย
ไหนนาน่าบอก
ปลากระเบน
มี ปลากระเบน
แมงกะพรุนที่ไหนลูก
อ๋อ ขี่แมงกะพรุนไม่ใช่อะไรนะปลากระเบน
กระเบน
ปลากระเบนอยู่ตรงนี้ ไหนนาน่ามาโชว์เพื่อนๆสิคะวันนี้นาน่าได้อะไรเอ่ย
อะไร
สาหร่าย
ที่ตามหามานาน
สาหร่ายเพราะนาน่าอยากเป็นปลานีโมกินสาหร่าย
ไม่นะน่าเห็นใน ASMR อยากกิน
วันนี้น่าได้อะไร
ค่ะลีน่าได้อะไรคะ
ตามกุ้ง
กุ้งนาน่าได้อะไรคะ
ไม่มี
ได้น้ำ
นาที กุ้งยังไม่จ่าย
น้ำจิ้ม นานามันดำมากเลยลูกมันย้อนแสง
มีหนามด้วยมันจิก
ไป
นะ อย่า วันนี้พวกเราก็ได้ของที่ต้องการและพวกเราได้กุ้งกับสาหร่ายแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องNinaNanarNana
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ค่ะบ๊ายบาย
วิวสวย แถมเป็นด้วย
ไปนานาไปนั่งรถกัน
ถึงแล้ว
อันนี้เขาอะไรอ่ะเขามานั่งเรือ
ไม่ใช่เรือ
อ๋อเรือนอาหาร ร้านอาหาร นานาอ่านให้เพื่อนๆฟัง ขอบพระคุณที่มาเยือนขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตั้งหนึ่งออกมาแล้วค่ะ
แทน